เป็นเงินของคุณจริงหรือเปล่า สวัสดีป้าจิ๊บนะครับสวัสดีครับผม นี่เนี่ยช่วงนี้ก็ธรรมดานะดังๆดังกัน สุดขีดนะครับดังกันเต็มที่ เกี่ยวกับเรื่องอ่า ตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอ่าอะไรนะเรื่องพระนะครับนะอ่า ดังก็เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็อยู่อย่างนั้นแหละนะ เอฟ ซี นะเออเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงก็อยู่งั้นแหละ เออวันนี้แอดแอดไปตลาดมานะครับคุณโชติกาแอดไปตลาดมา และแอดก็กลับมา เออเห็นพระธุดงค์โอ้โหนะครับน่าจะประมาณสักเป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยองค์นะ เออเป็นร้อยรูปนะครับเป็นร้อยรูปอะไร เดินเรียงแถวกันเต็มเลย แล้วก็มีแม่ชี ติดท้ายขบวนอยู่สองสองคนมั้งน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เออแล้วก็มีมีรถ ตามหลังด้วยด้วยอยู่นะครับ มีรถวิ่งตามหลังก็เดินเป็นแถวเลย แอดไม่ได้ถ่ายนะแอดลืมแอดไม่รู้ว่าจะมีไงผ่านพอดีสวนพทางพอดี อยู่บนภูด้วยเดินอยู่บนภูด้วยเขาจะเดินไปทางเต่างอยนั่นแหละ ไม่รู้ว่าเดินมาจากทางไหน อืม คุยเรื่องอะไรเรื่องเรื่องพระไงป้าจิ๊บ ตอนนี้เรื่องพระกำลังดังอยู่นะครับอ่า เรื่องพระกำลังดัง ใช่ไหม พระจรัญใช่ไหมพระอาจารย์จรัญเหรออ๋อแอดแอดไม่รู้หรอกนะว่าพระอ่ามาจากไหนไงแต่แอดเห็นเดินขบวนยาวเลยนะเป็นร้อยอ่ะ อืมเป็นร้อยองค์เป็นร้อยรูปอ่ะเดินโอ้โห อ่า เดินไปทางเต่างอย แล้วก็มีมี มีคนเดินนำหน้าด้วยถือธงด้วยนะครับ คอยโบกรถโบกอะไร แอดก็ผ่านมาพอดีไงเห็นเอ้า พระเดินธุดงค์กันนี่ น่าจะเดินไปทางเต่างอยไม่รู้เดินไปทางไหนนะครับน่าจะเป็นอย่างนั้น แอดก็ไม่รู้อ่ะจะเดินมาจากทางอ่าเขาวงหรือเปล่าหรือว่า อ่าทางบ้าน อ่าอะไรนะทางบ้านวังวังมะนาวเหรอทางบ้านมะนงมะนาวอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ พอไปเจอเจอกันกลางทางไงเจอบนภูอ่ะ เอ่อภูผายนอ่ะ แถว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 บนภูอ่ะแหละ อืม ก็จะเห็นก็จะเห็นประจำแหละนะครับบ่อยๆด้วยอืมนานๆจะมีครั้งหนึ่ง นี่แหละ เอฟ ซี เนาะก็ว่ากันไป ชัดเจนนะครับ เอฟ ซี นะชัดเจน ตอนนี้ตอนนี้ก็เห็น เห็นสอทอนะครับออกมาแซะนะครับออกมาแซะอ่า คนนู้นคนนี้เหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะ ไม่รู้เหมือนกัน จะชื่ออะไรไม่รู้นะแม่ชีเนี่ยแต่เดินปิดท้ายอยู่สององค์นะครับเดินไอ้สองสองรูป ไอ้สองคนนะเรียกไม่ถูกนะแม่ชีนะไม่เรียกรูปหรือว่าเรียกอะไรกันแน่ เรียกคนดีกว่า เดินปิดท้ายอยู่สองคน นะครับ ก็เห็น แล้วก็มีมีรถมีรถก็คือปิดท้ายอีกทีหนึ่ง มีรถปิดท้ายอีกทีหนึ่ง <coughs> ก็จะ ถือธงนี่จะเดินปิดหน้าปิดหลังอยู่นะ แต่ก็เดินทิ้งห่างกันอยู่นะ หน้าฝนทุกปีจะร่วมสองสามร้อยองค์ใช่ไหมแต่เนี่ยเป็นร้อยองค์นะแต่แต่ก็ไม่เยอะมากขนาดเป็นหลายร้อยองค์นะไม่เยอะมากแต่ว่าเนี่ยเป็นก็เป็นร้อยอยู่ เออก็เป็นร้อยอยู่ อ๋อจุดหมายพระธาตุพนมเหรออืมไอ้ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปไหนอ่ะ อืมจะไปไหนกันก็ไม่ได้ไม่ได้จอดดูด้วยก็ผ่านเฉยๆเออก็เห็น ท่านก็เดินเลาะถนนไปเลยอ่ะเดินเป็นแถวเลยอ่ะ โอ้แต่แต่ก็จะไปถึงตรงนั้นนะมืดก่อนนะ <laughs> มืดก่อนนะครับเดินไม่ถึงหรอกมืดเออมืดไปก่อนเออกว่าจะเดินถึงนะมืดเลย เพราะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยกว่าจะลงไปถึงเตางอยก็เริ่มมืดแล้ว เออ เอฟ ซี กดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับผมนะครับยังไงก็ดูโฆษณาให้ด้วยนะครับผม นี่ นี่แหละบรรยากาศนะครับวันนี้ ชัดเจนนะครับ ท่านเดินปีละครั้งใช่ไหมคะ ท่านกลับจาก ไปเดินที่ อินเดียเลยเหรอ เนปาลเดือนที่แล้วเหรอ เออแกก็เป็นนักที่เดินเก่งจริงๆเหมือนกันเนาะ <laughs> ถ้ากำลังไม่ดีหรืออะไรไม่ดีเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเหมือนกันนะเดินเดินอย่างเดียวอะนะครับ เดินอย่างเดียวนะโอ้โหไม่ไหวเหมือนกันแอดว่าเนี่ยหนักเหมือนกันนะแอดว่านะ เอาจริงๆเออ ต้องกำลังจริงๆนะเออแข็งแข็งแกร่งจริงๆอ่ะเดินอ่ะ เออจะเป็นลมเมานะเดินสะพายไอ้ไอ้เนี่ยนะแบกกดไปด้วยนะแบกย่ามแบกกดด้วยนะ เออ ก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็ไม่รู้อ่ะพูดง่ายๆไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเดินมาเมื่อไหร่ยังไงโอ้ถ้ารู้อย่างเงี้ยอาจจะซื้อแบบ น้ำหรือซื้ออะไรเนี่ยนะมาถวายนะ ก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเขาก็มีรถรับอยู่แล้วนะใช่ไหม เออซื้อน้ำซื้ออะไรเนี่ย แต่คราวเนี้ย แอดก็ไม่ได้รู้ไงไม่ได้รู้มาก่อนนะว่าจะเดินเนี่ย เออถ้ารู้ก็คงจะซื้อน้ำหลายๆแพ็คนะครับ สำคัญมากการเดินเนี่ยต้องต้องจิบน้ำ อืม สมภพเหรอเออ เป็นลูกศิษย์ใช่ไหม แต่ทุกคนนะแอดดูแล้วนะ อ่าทุกคนอ่าทุกองค์นะไอ้ทุกรูปนะพระเนี่ยทุกรูปอะดูท่านไม่ได้แก่มากนะ เอ่อท่านแต่ละแต่ละรูปเนี่ยไม่ได้แก่มากนะ เออ ก็ประมาณกลางกลาง กลางกลางวัยกลางกลางคนอะนะจะเป็นอย่างนั้นนะ แมวเหรอนี่กระโดดดองแดงดองแดงอยู่นะไง <laughs> เออมันกระโดดอยู่หน้าหน้าตู้เย็นเนี่ยเห็นไหม ไอ้ตัวเล็กๆอ่ะมันตัวเล็กๆอ่ะเห็นไหม เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่เห็นไหม อ่ามันกำลังเล่นอยู่เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมล่ะ อ่าตัวเล็กๆนั่นนะตัวเล็กนั่นน่ะเล่นหางแม่มันอยู่นะ อ่า นั่นแหละเล่นหางแม่มันอยู่ อืม อ๋อฉันมื้อเดียวใช่ไหม น้ำก็คงฉันได้มั้งน้ำเปล่าเนี่ยนะ แอดว่าน้ำเปล่าก็ฉันได้มั้งแอดว่านะ เออ น้ำเปล่าคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกน้ำดื่มธรรมดาเนี่ยเออไม่ได้เป็นของขบเคี้ยวอะนะ น้ำเปล่าน้ำอะไรเนี่ยเวลาอ่าท่านเดินเนี่ยนะ ก็อาจจะนะ ท่านเดินก็อาจจะไอ กระหายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหใช้กับใช้พละกำลังขนาดนั้นไม่ ไม่หิวไม่อะไรมันก็เกินไปเสีย เสียน้ำมากนะเอาพูดง่ายๆเออถ้าเป็นน้ำเปล่านี่ก็คงฉันได้อยู่แอดว่านะ อืม ถือว่าคงจะไม่อาบัติหรอกนะ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี ก็ดูกันไป อ่า คืออาหารค่ะ น้ำเปล่า ปานะฉันได้ใช่ไหม ก็นั่นแหละ เพราะว่าเวลาท่านเดินเนี่ย มัน มัน มันต้องหิวนะ เพราะใช้พลังงานอยู่นะ น้ำเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ แล้วเดินเนี่ย โอ้โห เดิน เดินอย่างเดียวอะ เอาพูดง่ายๆตอนที่ช่างใหญ่นะครับนะ <laughs> เอ่อ ตอนนั้นน่ะ แอดยังว่า โอ้โห ก็ ก็ฮารุโหดพอสมควรนะ เดินกันหลายวันน่ะ ตอนนั้นน่ะ เออ ตอนนั้นก็เดินกันหลายวันเลย ก็ยังเหนื่อยกันนะ พูดง่ายๆว่า เท้าเท้านี่พองกันไปทีเดียวอ่ะ เออ เท้ายังยังพองเลยอ่ะ อืม คิดกันแค่นั้นดีกว่า เท้าพองเลยล่ะ อ่ะ เมื่อกี้ซูม ซูมให้ดูลูกแมวไง นะครับ ฉันน้ำไม่ได้ก็แย่สิ <laughs> ใช่ไหม ใช่ครับผม มื้อเดียวคืออาหารค่ะ ใช่ แอดก็เห็นว่าวัดป่าก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ ฉัน ฉันในบาตร ฉันในบาตรมื้อเดียว นอกนั้นก็เป็นน้ำเป็นอะไรไปก็ว่ากันไป เออ แล้ว แล้วเดินด้วยอย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงใช้พละกำลังมากนะครับ บางคนเนี่ย ถามดูคนที่เดินอ่ะ อืม ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณมากครับผม คนที่เดินอ่ะ สังเกตดู เท้าเถอนี่พอง ถ้า ถ้าไม่ได้เดินตลอดเวลานะ เออ แย่ เรามาเดินเนี่ย โอ้โห มี มีแย่ แต่อันนี้ท่านเดิน คือเดินอาชีพดีกว่า เอาพูดง่ายๆอ่ะ เขาเรียกว่าเดินอาชีพอ่ะ <laughs> เออ เดินอาชีพนะ เขาเรียกอย่างนั้น เดินอาชีพ อ่า อาชีพนี่คือการเดิน เห็น เห็น เห็นแต่ละรูปนะ เห็นแต่ละรูปเนี่ย ร่างกายกำยำเลยนะ เออ ร่างกายกำยำเลยนะ แล้วก็ผิวเนี่ยจะออกแดงๆนะครับ ผิวเนี่ยจะออกแดงๆนะ ผิวเนี่ยจะออกแดงๆนะครับ ออกแดงๆ เออ จะออกแดงๆผิวนะนะ เออ แล้วร่างกายกำยำมาก แสดงว่าท่านเนี่ยเดินประจำนะ แล้วเดินมันจะได้กำลัง เออ เดินแล้วออกกำลังกายแล้วก็ โอ้โห ถ้าใครกำลังไม่ถึงมันเดินไม่ได้นะ เอ็ดว่าเดินนักห้ากิโลสิบกิโลนี่ก็มีอาการแกว่งแล้ว เมื่อยแล้ว เมื่อยปวดไปทั้งตัวแล้ว เวลานอนนะ เรายิ่งฉันมื้อเดียวด้วย โอ้โห เอฟ ซี เอ้ยนะครับ นะ <laughs> พลังงานเผาผลาญสุดขีดอ่ะ เออ แต่แต่แต่ทุกรูปเนี่ยร่างกายแข็งแรงมากบอกได้เลยร่างกายแข็งแรงกำยำมาก เออทะมัดทะแมงการการเดินนี่ทะมัดทะแมงไม่ได้เดินช้านะ เดินจ้ำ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 เลยเออแต่ก็เรียงเรียงกันเป็นแถวแล้วเดินจ้ำจ้ำจ้ำเดินเร็วอ่ะ เออ ก็ถือว่านะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เดินอาจจะเดินแสวงบุญก็อย่างเงี้ยเนาะเออเดินไปเรื่อยเดี๋ยวแอดว่าต้องถ้าเข้า ถ้าเข้าไปในอ่าในตลาดนะผ่านมันต้องผ่านตลาดเปล่าผ่านเตางอยอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี อาจจะมี อาจจะมีพวกอ่า จิตศรัทธานะมีจิตศรัทธานะอาจจะให้พวก อ่าสิ่งของนะครับอาจจะเป็นน้ำดื่มอาจจะเป็นอย่างเงี้ยพวกเกลือแร่พวกอะไรพวกนี้นะแอดว่าต้องมีอยู่แล้วล่ะ เพราะถ้าผ่านตลาดเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ อ่า คุณคำไม้นะครับสวัสดีครับคุณอำไพด้วยนะครับผม นี่ เอฟ ซี นะก็ว่ากันไปเนาะ ซูมลูกแมวเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เห็นนะเออ จังหวัด ป้าเองป้าอยู่ ตัวเมืองใส่บาตรทุกวันใช่ไหม ตีห้าครั้ง ครั้งท่านผ่านหน้าบาตร ใช่ครับแต่แต่ถ้าอยู่วัดเนี่ยอาจจะไม่กี่องค์แต่นี่เป็นร้อยองค์อ่ะ เอฟ ซี เป็นร้อยองค์ เออเป็นร้อยองค์ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่แหละลูกเข้าละตัวนั้นน่ะ เห็นไหม อันนั้นแม่อันนั้นแม่นะอันนั้นลูก นี่ เนี่ยแหละตัวตัวตัวนี้แหละ อ่าตาเขาจะสีฟ้า เห็นไหม ตาเขาจะสีฟ้า นี่แหละเขาล่ะ ไปแล้วเข้าเข้าห้องไปแล้ว ก็ว่ากันไปนะครับ เอฟ ซี ตัวมันยังเล็กๆอยู่ เดี๋ยวก็มันโตกันมันโตแล้วก็แล้วกันนะครับ คือแอดไปใกล้ไม่ได้นะมันใกล้ปุ๊บมันเข้าห้องไปเลยอ่ะเนี่ยมันเข้าห้องไปเลยมันก็ นี่นะ ได้หลานกี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วเนี่ย รุ่นแรกก็สองตัวนะครับรุ่นนี้อีกสองตัวเป็นสี่แล้วเนี่ยห้ากับแม่มันอ่ะ <laughs> โอ้ไม่ไหวเลี้ยงเลี้ยงมันนี่ไม่ต้องถามไม่ฟรีนะ ห้าแล้วรวมรวมทั้งหมดห้าแล้วหลานหลานสี่แล้วตอนเนี้ย อ่า สี่ตัวแล้ว ค่าอาหารเหรอค่าอาหารก็ เดือนเป็นเดือนนี่เดือนเป็นพันนะแอดพูดได้เลย คืออาทิตย์ละถุงอะอาหารเม็ดเนี่ยอาทิตย์ละถุงนะ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์กว่านะครับ ถุงหนึ่งถุงก็ประมาณ เกือบสามร้อยอ่ะ เออเกือบสามร้อยเกือบสามร้อยประมาณสามกิโลอ่ะ อ่าถุงหนึ่งสามกิโลอ่ะถุงจะใหญ่ๆหน่อย เป็นเป็นรสปลานะปลาทูรสปลาทูอ่ะ นั่นแหละ